วันนี้จะพาชมต้นหอมนะคะ ต้นหอมชุดใหม่นะคะ เป็นแปลงใหม่ที่ปลูกนะคะ ทุกคน แปลงก่อนหน้านี้ที่เรานำเสนอไปที่พาเพื่อนๆชมนี่ก็คือหมดไปแล้วนะคะ แปลงนี้ก็จะเป็นแปลงใหม่ที่ปลูกนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่เลยค่ะ ยาวไปค่ะ ข้างหน้าก็จะเป็นผักสลัดค่ะ มีช่วงนี้ก็จะมีต้นหอมนะคะ ผักสลัด ผักชีไทยค่ะ นี่ค่ะ ยาวไปเลยนะคะ ชม เป็นผักที่ปลูกง่าย แล้วก็เป็นผักที่เราปลูกประจำสวนก็คือต้นหอมนะคะ ผักสวนครัว ปลูกได้เรื่อยๆค่ะ ช่วงนี้หน้าร้อนนะคะ มีนาหน้าร้อนนี่ จะเป็นอะไรที่ปลูกผักยากมากนะคะ เพราะว่าแดดจะร้อนนะคะ ต้องรดน้ำเช้าเย็นกันเลยทีเดียวนะคะ ผักเรารดน้ำเช้าเย็นนะคะ ต้นหอมก็ประมาณ 35-40 วันนะคะ ก็จะเก็บได้นะคะ เก็บกินได้นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ผักสลัดค่ะ ข้างหน้าคือผักสลัดนะคะ ผักสลัดนี่เก็บแล้วนะคะ เริ่มเก็บแล้วค่ะ ทยอยเก็บไปเรื่อยๆค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ติดตาม EP หน้าค่ะ